สุนันตุ พนโต เย เทวาสังฆาสมาคตาดุราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปาติราชเจ้าเป็นเข้าเป็นประธานกับทั้งโสรสพม ตนทรงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จรแย่งผลพุ่งตนรัศมีหุงเวหา พระราหู อาสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดนาทั่วเวหนตนทรงวิมานภาษา ในอากาศกับทั้งข่าวจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทัตตาลถา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปคาพญากุเวลุราชเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพดาทั้งหลาย อันยายยังอยู่ ทุกภูผาสตาบัวลาพันจึงพ้องกันมา ถวายบาททั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง ปวงกุมพันและหลิงลำทวนพร้อมพังจากหูวิญญาณตนทารงวิมานเยี่ยมฟอ กับทั้งพญายมมาลาชเจ้าหอนาดี นางธรณีนอนแนบน้ำทวนทุกธรรมนางน้อยเมขลา อันหักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนยานน้ำถูกเถื่อนทำหินผา ในภายหนายานกวงพวงเขตพื้นแผ่นปัทภีโปธรณีและยอมยา ถูกแหลงลามหาไมนิโกโทสี ทั้งเจดีย์แก้วกูตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีรันสร้างหลวงปวงและหลวงฮีไตลีผี เหนือผาใดผาดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณาเทพดาเจ้าทั้งหลาย ตนหักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหลวงเป็นเขา เทพดาเจ้า ตนหักษายังจตุปคาพบาทผู้น้ำลอดอาจน้องหานหลวงกับทั้งปวงเทพดา ตนหักษาบวรละพุทธศาสนา ในขอบเขตพันธสีมาขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้เพื่อฟังคำผู้ข้าทั้งหลายจะกล่าว ทุกตนทุกองค์ก็ข้าถือสัพเพเทวา สากจังอาราธนังกโร มา